เรียนท่านคณะกรรมการผู้มีเกียรติและผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน เด็กหญิงไอริน แซ่โจ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านห้วยขอบห้วยเหียมจังหวัดเลย รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ ในหัวข้อ เสน่ห์วัฒนธรรมไทยที่โลกต้องรู้จัก ประเทศไทย ดินแดนที่เปี่ยมด้วยสีสันแห่งชีวิต ดินแดนที่เมื่อเอ่ยขึ้นมาในเวทีระดับโลก ภาพของรอยยิ้มก็จะปรากฏอยู่ในใจใครหลายคน นั่นเพราะวัฒนธรรมไทยไม่ได้เป็นเพียงมรดกของชาติ แต่คือตัวตน คือความภาคภูมิใจ และคือหัวใจสำคัญที่บอกเล่าเรื่องราวของความเป็นไทยให้โลกทั้งใบได้รู้จัก เมื่อกล่าวถึงประเทศไทย ภาพที่ปรากฏในใจของใครหลายคน คือรอยยิ้มอันอบอุ่น ความอ่อนน้อมถ่อมตน และกลิ่นหอมของแกงเขียวหวานที่ลอยมาแต่ไกล สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่คือเสน่ห์ของวัฒนธรรมไทยที่ซึมลึกอยู่ในวิถีชีวิตของผู้คนมาอย่างช้านาน วัฒนธรรมไทยคือสิ่งที่ตกผลึกจากประวัติศาสตร์ ภูมิปัญญาและวิถีชีวิตของผู้คนมาอย่างยาวนาน เรามีประเพณีที่งดงาม เช่น ประเพณีสงกรานต์ที่ไม่มีแค่การสาดน้ำ แต่คือสัญลักษณ์ของการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ เพื่อขอพรและแสดงความกตัญญู หรือประเพณีลอยกระทงที่ไม่เพียงงดงามตระการตา แต่แฝงไว้ด้วยความเคารพต่อธรรมชาติและสายน้ำ สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าวัฒนธรรมไทยไม่ได้หยุดอยู่แค่พิธีกรรม หากแต่เป็นสิ่งที่ผูกพันกับความรู้สึกและหัวใจของคนไทยทุกคน เสน่ห์ของวัฒนธรรมไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในภาพถ่ายหรือสารคดี แต่ซ่อนอยู่ในพฤติกรรมและค่านิยมที่เราดำเนินอยู่ทุกวัน เช่น ความเคารพ การไหว้ การยิ้ม และการพูดจาสุภาพ เรามีคำลงท้ายว่า ครับ และค่ะ เพื่อแสดงความนอบน้อม มีคำว่า ขออนุญาต ขอบคุณ และขอโทษ ที่พูดกันเสมอโดยไม่รู้สึกฝืนใจ นี่แหละค่ะ คือเสน่ห์ของวัฒนธรรมไทยที่ไม่มีในตำราเล่มใด แต่สัมผัสได้ด้วยหัวใจ ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคดิจิทัล วัฒนธรรมไทยบางอย่างอาจถูกกลืนหายไปกับกาลเวลา ภารกิจของเราทุกคนในฐานะคนไทย จึงไม่ใช่แค่ชื่นชมในความงามของวัฒนธรรมไทย แต่ต้องสืบสาน รักษา และต่อยอดให้วัฒนธรรมไทยก้าวไปสู่สายตาชาวโลกอย่างภาคภูมิ ไม่ว่าจะผ่านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม การใช้สื่อดิจิทัลอย่างสร้างสรรค์ หรือแม้แต่การเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับชาวต่างชาติด้วยน้ำใจแบบไทยๆ ทุกการกระทำเล็กๆนั้นล้วนมีพลังในการสื่อสารวัฒนธรรมให้โลกได้รู้จักถึงเสน่ห์ของวัฒนธรรมไทย เสน่ห์วัฒนธรรมไทยคือความงามที่ไม่ต้องแต่งเติม คือภูมิปัญญาที่ไม่เคยเสื่อมคลาย และคือพลังนุ่มลึกที่สามารถเชื่อมใจผู้คนได้ทั่วโลก หากวันนี้เราทุกคนร่วมกันภาคภูมิใจในวัฒนธรรมไทย พร้อมทั้งสื่อสารออกไปด้วยหัวใจที่รักชาติและหวงแหนในรากเหง้าของตน ดิฉันเชื่อว่าไม่ใช่แค่โลกจะรู้จักวัฒนธรรมไทย แต่โลกจะรักวัฒนธรรมไทยอย่างแท้จริง ขอบคุณค่ะ